เป็นยังไงว่าเพิ่นบ่มา
มาพรุ่งนี้
ผู้อี
รู้ดีเนาะ
มันไกลแหม เรื่องงานสี่ทุ่มมื้อนี้
เขายังบ่รู้เรื่องเลย
<laughs>
ตกลงเป็นพ่อฮักใครเนี่ย
ก็หาอุงอิงไง
ขนาดข่อยเป็นหมู่แล้วข่อยยังบ่รู้เรื่องเลยเจ้า
โอ้ ที่เรามาดูดูเนี่ย เราไม่ได้มาอย่างเดียวเรามาจอบแต่ผู้เบา
ไอ้ครูที่ครูไม่ตอบว่าครูรู้อยู่
กูเออย่ายอมแพ้แหละ
คันผู้ใด คันผู้ใดผู้เบามา
น้ำเนี่ย
ครูเอยอมเลย
อย่ายอมแพ้
อะไรอ่ะ นี่ให้การคอยซูมือ อยากแต่ที่มีแฟนแต่ที่มีแฟน ไปดูวงสองค่ะสี่คนค่ะ
โอ้
ว้าย
ตูรู้เอ้ยว่าเป็นอะไร
อ๋อบอกตู้รู้บอกแฟนกู
ไม่ซื้ออย่างวะ
เดี๋ยวแจ้ให้
โอ้ยเวลาไหนมันเป็นแนวเอ็ดมาไล่ข่อย เดี๋ยวกินข้าวกันไปดอก
เปิดเดี๋ยวฟังน้ำแนว ได้อยู่อันนี้เหมือนกันเหมือนเหมือนกันหมดมันมีแค่กุ้งกับอันนี้แหละร้านนั้นน่ะ
เอาหยัง
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
เริ่มที่ไหน
ตีสี่บ่
สาม
มาเตยล่าตีสอง คนจะอยู่ถึงตีสองไหมล่ะ
ฮะ
คนจะอยู่ถึงตีสอง
แต่บัตรแพงมาก บัตรน่ะ สองร้อย
บัตรสองร้อยคุณเด้อ
เข้าไม่บัตรเข้าวัดเลยนะร้อยหนึ่ง
นั่นแหละเห็นไหมล่ะ
บัตรเข้าวัดเลยร้อยหนึ่ง
เหนือไทย อีสานไทยลาว พี่
แล้วทางนี้เขาบอกว่าไม่แพงนะแม่
อืมเราไม่เคยดูก็ต้อง
เออเขาบอกว่าไม่แพงบัตรสองร้อยน่ะ
มีแต่คนลาว
แมน
มีแต่คนเว้าภาษา
บอกลาเวียงได้บอ ลาเวียงไหม
ได้เงินนำคนลาวนี่ล่ะ
เอาไปซื้อมาใส่นี่
เออลาเวียงไหม
ขายอยู่นี่
คนซื้อมาฝากกินจ้ะ
ของแม่ของแม่อุทัย
เอาบอก
เลยได้
นึกว่าแถวนี้มีไม่ไม่นึกว่าแถวนี้มีจะออกไปซื้อ
ลาเวียงล่ะลาเวียงจันทร์น่ะลูกไม่ใช่ลาเวียงบ้านเราอีกนะลาเวียงล่ะเวียงฟากนู้นเลย
แม่ฮักผู้ไทยเราซื้อมาให้ใส่
แล้วไปขายเสือซอยไม่หน่อยอยู่ข้างนอก
อย่ามาแปลว่าซับก่อน
แม่บีกินข้าวกับลูกนี่นั่น
จ้าแม่กินข้าว
อาซานแต่ว่าไอ้
ซื้อเหล็กว่าทาง ซื้อเหล็กว่าทาง ห้องน่ะ
ปิดแล้วบ่มันออกแล้วบ่
อีกห้องนึงกะ อ่านหลายหลาย
ว่าไล่สดคนเบิ่งแปดพันกว่าคนน่ะ
ตอนไหน
ตอนหนูยิงมาถึงนะคะ แม่น คนเบิ่งแปดพัน
อยู่ช่องใหญ่เฮาบ่ค่ะ
แม่นปกติคนที่เบิ่งประมาณห้าหกพันเนี่ยแหละมื้อนี้ขึ้นแปดพันเนาะแปดพันกว่า
แม่บี
พี่มัน
ตอนไปรถแห่น่ะพ่อวรชัยไล่น่ะหมื่นหนึ่งคนเบิ่ง
บ่แต่แต่อันนั้นคือมันเปลี่ยนเปลี่ยนอหย่างก่อนเปลี่ยนโลเคเปลี่ยนเปลี่ยนแบบ
เอาบ่
location
location เปลี่ยนหม่องยิงเนี่ย
บ่แม่นดอกหอยนา
แต่นี่คือหน้างานซื่อๆน่ะคนแปดพันคนอ่ะ
เชอรี่
เชอรี่แม่นบ่แม่นเชอรี่บ่
แมนแมนเชอรี่
อิงว่ามันเป็นเชอรี่บ่แม่นหอยหน้าดอกหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
อิ่ม
นี่ไทยสวนผู้บ่าว
ผักลำพูน
อุ้งอิงเบิ่งหมูเด้ง
อุ้ย นี่ไทยเขียวผู้บ่าวมาเนาะ
อันนี้มีหมู
บอส
อย่าไปไม่สิไปมันอยู่ข้างหลังเขานี่ มันอยู่หลังเขานี่หมูน้อยหมูจริงอ่ะ
หมูเด้ง
ต้องไปไปเบิ่ง
ผักลำพูน ผักลำพูน
ร้านเป็นสังกะสี
โยนมาให้กินเนี่ย
เองค่ะ
<laughs>
ตาขี้เดียดเนาะ
เนี่ยแกบอกว่า ไม่ต้องบังคับลูกนะ
นะ ซื้อแล้ว
บอกว่าของพ่อฮะแล้วลูกจะไม่ดื้อ
ซื้อของมันละตัวเจ้าตีให้นั่นล่ะ
ไม่หน่อยซื้ออย่าง ซื้ออย่าง
แนน
ไป
ไม่หน่อยซื้อ
ไง
อยู่อันนี้ดีกว่า
เก้า
นะ
ไป
ไม่ซื้อเก้า
แปด
เหนียวดีแห้ง
บ่
เก้าศูนย์
มีปนบ่
บอ
ออกไป
เบิร์ดพี่คนเบิร์ด
สองทุ่มยี่สิบ
ไปคั่วก็ได้
อีกสี่นาที
คั่วไปออกเนี่ย
เอาเรื่อง
ก็ที่ออกศูนย์หนึ่งเนี่ยล่ะหนึ่งศูนย์เนี่ยล่ะ
เช้า
นี่
ซื้อศูนย์แปดซื้อสี่เจ็ด
ยังก็ ซื้ออันหนึ่งมาเบาอันหนึ่ง
หยุด
แต่บอลซื้อแล้วทั้งรถ
ห้ามพูด หยุด
พอนี่ได้ขยายบ้านให้มันเงี้ยน่ะ
อย่าสีหนากัน
ซื้อกินว่าแซ่บดีป่ะ
แป้งมันเหนียวดีดีแม่
แซ่บอยู่บ่
อืมแซ่บอยู่
แป้งเหนียวดีดิ
มาว่าเบอร์หลานเลย
แม่หน่อยเมาไม่อุ้งอิงเบอร์ลานเลย
เฮ้ย แม่
ซื้อมาหลายแท้
กูกินเลย
ซื้อมาหลายแท้
ได้
ร้านเราไม่เห็นมาเลย
เนี่ยมามาหมดเลย
มันออกกี่โมงอ่ะ
แสดงว่ามาลาจริง
อุ้งยิงขอเข่าไอ้พ่อเนี่ย
ว่ามันลาไงก็เลยโทรไปหาถ้าไปหา
ย้ายน้ำติจ้ะ
บอ
ไปยัง
เบโจทักมาว่า วันนี้โจลานะโจลากับแอมลานะ
โอ้
เพราะว่า
แม่ตีไก่เป็น
โจละ
โจลา
ตะยาน
ก็เลย
เป็นยังโจค่อยละ
ก็เมื่อกี้ครูไก่ก็เดินบอกว่าบัตรลาใช่ไหมก็เลยทักไปหานางเอาบัตรลาทำไมจะไม่บอกเอา เรารู้หรือยัง
แซ่บเจ็บบ่
อยู่สองไทยแบบไทยลงไหม
มันออกกี่โมงยี่สิบแปดใช่ไหม
ใช่ป่ะ
มันออกยี่สิบแปดแมนบอ
บัวยี่สิบสี่
สองไทย
มันบัง
แม่อุ้งอิงก็ต้องขึ้นสิ อุ้งอิงลามไม่ได้เหรอ
ได้
พูดได้ไหม
เอา
ห้องน้ำที่ไหนแม่
บ่มีหยังบ่มีหยัง
บอก
บ่มีหยังลูกบ่มีหยังภาคลำพูน
แล้วออกไป แต่ว่า
หาอย่างใหญ่
แต่ว่าห้องน้ำตรงเนี้ยห้องน้ำตรงเนี้ยมันก็คนมันน่าจะเข้าเยอะแต่ที่ต้องไปทาง
แล้วไปกินก๋วยเตี๋ยว
คนน่าจะน้อย
ตรวจได้
มันเป็นแค่โซนดูบาลานซ์
ใหญ่
เออ อยากไปได้ฮะ ไปไหมเดี๋ยวเปิดเปิดตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ไม่เอา
หมูเด้ง เปิดปุ๊บมันเห็นเลยตรงนี้
เมื่อไปเห็นหนูไหมหนูคือหมูเนี่ย
หนูก็ตายเลยบอก
ว่ามีหอดคนจักเดีย
หนูเด้งอ่ะ
อีหลีมันเป็นหนูอันนั่นเดม
หนูฮิปโป
จมูกมันคือหมูนี่
ไม่นั่นคือตอนที่เขาไปย่างนะแม่โตแบบนี้ล่ะ
<laughs>
หนูกระต่าย
ไอ้ที่เขาไปย่างขายข้างทางเป็นบ่หนูอันนี้เป็น
เออเออ
โอ้ย
บ่
แถวอยุธยา ข้างทางอ่ะ
วาย
เออ
หมูน้อย
อยุธยาอ่างทองก็สิมีขายเยอะ งูเห่า ขายเยอะ
ก็ไม่ใส่พอนุ่น
เขาให้เราใส่แล้วเปิดเอามาจ่ายเงิน
ปิดตายังแซ่บนะ
มันยัดไส้ป่ะ
ปิดตา